เรามาดูที่ ค่า J นะครับค่า J ก็คือให้ เข็มมันชี้ไปที่เลข -6 นะครับแล้วเราก็ปรับระดับน้ำให้มันตรงโดยการโยก aileron นะครับ aileron ผมจะอยู่ซ้ายมือนะครับให้ระดับน้ำมันได้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราได้-6 องศาแล้วนะครับตอนนี้เราก็กดเมนูถัดไปก็เป็นค่า K pitch บวก pitch ลบนะครับ สมมุติผมเล่นแค่10นะครับลำนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ10ก็ให้เข็มมันชี้ที่ตัวเลข10แบบนี้นะครับ เราก็ pitch ลบได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอดูการทำงานของ servo ก่อนนะฮะ ไปที่ค่า I ใหม่นะครับ พอยกขึ้นอ่ะ โอเค I J นะครับ J -6 เอาใหม่นะฮะ หา-6โอเคได้นะครับต่อไปก็เป็นค่า K นะครับ ตั้งไว้ที่10นะครับ pitch ลบ stick ลงสุดเป็น pitch 10 pitch 10นะครับ-10ตอนนี้พอเอาคันเร่งขึ้นมานะครับเอาคันเร่งขึ้นมา เอาคันเร่งขึ้นมาให้มันได้บวก10นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ระดับน้ำยังไม่ได้แล้วก็ เลื่อนเอานะฮะ ได้ระดับน้ำแล้วอันนี้คือบวก10 -10นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มา ค่า L นะครับ side click ผมตั้งไว้12 11เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่า side click นี่คือไม่ได้เป็นองศานะครับ side click ไอค่า L เนี่ยก็คือมันจะเป็น side click พอเวลาเราโยกเราต้องการเร็วช้าแค่ไหนนะครับ อันนี้ผม เอาไว้ที่11นะครับวิธีการโยกคือโยก aileron ค้างไว้แล้วก็เอา rudder แต่งนะครับ เอาประมาณ10ก็พอเนาะ11มันจะไวไปนะฮะ อันนี้ก็เยอะหน่อยนะฮะ คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้ pitch gauge ก็ได้นะครับสำหรับในค่า L เนี่ยเราก็ดูความเอียงของ swash plate เราจะเอามากน้อยแค่ไหนเราโยก aileron ค้างไว้แล้วเราก็โยก rudder นะครับ ปรับเอาเพิ่มลดเอา นะครับ เราต้องการเอียงมากน้อยแค่ไหนเราก็จัดการได้เลยนะฮะ อันนี้ pitch gauge แบบบ้านๆนะครับ pitch gauge แบบบ้านๆไม่ได้อะไรมากมาย ตอนนี้ก็เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเมนู M นะครับ เมนู M ก็คือเป็นการกันให้ถูกทางนะครับ เรายกหอขึ้นมาได้เลยนะครับ เราดูว่า swash plate มันทำงานถูกทางไหมนะครับ เวลามันกันนี่โยกซ้ายขวาผิดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ โยกซ้ายขวา มันจะกันผิดทางนะครับ เราก็เปลี่ยนสีไฟนะครับ เป็นสีแดง ดูว่ากันถูกทางไหม นี่การถูกทางแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นค่า N วิธีการดูค่า N นะครับ ก็คือเวลาเราหมุนฮอนะครับ อันนี้ เวลาที่พอเพจมันก้มมาหาเราเนี่ย มันจะก้มมาหาเราตลอดนะครับ วิธีการเช็คดูนะครับ อันนี้คือถูกต้อง มันจะได้หมุนอยู่ในแกนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนปุ๊บเรามาหมุนไปทั่วนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นมันจะมี2สีให้เลือกก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน อันนี้ก็คือผ่านนะครับ ลำนี้ผมจะไม่บิน 3D นะ ผมจะแค่ฮอปเดินทางก็พอนะครับ ให้ลูกค้าได้ดู เพราะว่าถ้าเป็นระบบหางเพลาเนี่ย คือผมจะ ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ กลัวว่ามันจะรูดนะฮะเวลาที่ผมเข้าท่าหนักๆ แต่นี่สุดท้ายนะครับ การปรับตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ความไวช้าเรากดตรงนี้ สักพักหนึ่งกระพริบแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ แล้วเราก็มาเมนูที่2เป็นแดงกระพริบ ถ้าเป็นน้ำเงินกระพริบค้างเนี่ยคือมันจะเร็วสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น แดงกระพริบแดงค้าง แดงกระพริบก็คือมันจะช้าสุดนะครับ ก็ไล่มาจนน้ำเงินค้างนะครับ เนี่ยผมเอาน้ำเงินค้างเลยนะฮะ มันจะได้ไวๆ aileron กับ elevator ผิดทางนะครับ เราก็ต้องมา reverse นะครับที่ช่อง 1 กับช่อง 2 นะครับ ช่อง 1 แล้วก็ช่อง 2 ถูกต้องนะครับ เราก็เช็คดูนะครับว่าหางถูกไหม ถูกนะครับหางถูกแล้วนะฮะ aileron กับ elevator นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปบินกันดีกว่านะครับ เซตเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับก็ถอด ออกด้วยนะฮะแล้วก็ปิดวิทยุก่อนแล้วค่อยเปิดวิทยุใหม่แล้วก็ค่อยเสียบใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวทีนี้เราลองมา hop กันดูนะครับใกล้จะมืดแล้ว แต่คือการเซตครั้งนี้ก็จะเป็นการเซตแบบว่า คร่าวๆไปก่อนแล้วพอเรายกฮอขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ว่าเร็วช้าแค่ไหนนะครับแล้วเราก็ค่อยจะมาปรับ อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารับชมเลยนะฮะ การเซตครั้งเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ บ่งบอกได้ว่าทุกอย่างจะเป๊ะหมดนะครับ มันจะต้องลองบินด้วยนะครับแล้วก็ลองปรับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองยกฮอขึ้นมานะครับ รอบตั้งไว้ที่ประมาณ60นะครับ โหหางปึกมากเลยนะฮะ ก็ถือว่านิ่งในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าค่า J มันจะน้อยไปนะครับเดี๋ยวลองมาเพิ่มค่า J ตรง เดี๋ยวลองมาเพิ่มค่า J กันดีกว่านะครับค่า J รู้สึกว่ามันจะน้อยไป สังเกตได้ว่าพอเวลาโยกฮอไปมาเนี่ยสมมติเห็นมันกันได้น้อยนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาปรับแต่ง หลังจากที่เรา บินอีกทีนะฮะค่า J นะครับ ก็กดเมนูค้างนะครับแล้วก็เข้าไปที่ค่า J ผมได้เพิ่มค่า J เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองโยก สังเกตมันจะกันเยอะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองบินอีกทีนะครับ ฮอปนิ่งๆนะครับ โอเคดีขึ้นนะครับ ผมเริ่มที่จะกล้าหมุนมากขึ้นนะฮะ เนี่ยมันอยู่ในแกนนะครับ หางปึกมากเลยนะฮะหาง ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านในระดับหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะฮะสำหรับลำนี้ ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Ally 500 นะครับ ก็คือเซตแบบคร่าวๆ แล้วพอเราเซตเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราก็มาลองบิน พอลองบินปุ๊บ ถ้าเกิดมันไม่โอเคเราก็มาปรับแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของค่า J เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผมเล่นนะผมจะตั้งไว้ที่-8นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่-6ก็คือมันน้อยพอเวลาบินแล้วมันแบบมันแถ มันคำว่าเพจมันกันได้น้อยนะครับไอตัวเนี้ย พอมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าบินในที่แคบเนี่ยมันก็จะยากนะครับ แต่ถ้าบินที่ โล่งๆมันก็โอเคได้อยู่ แต่คืออาการมันก็จะไม่ปึกนะฮะ อันนี้ผมเพิ่มค่า J ขึ้นมาก็มันก็จะปึกขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้เรียนรู้กันไปกันในเรื่องของการตั้งค่ากล่อง beast x นะครับ กับวิทยุ T16IZ นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวก็คอยติดตามรับชมนะครับ แต่ผมมี เครื่องบินปีกอยู่ลำหนึ่งเป็น FPV พับล้อได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในคราวหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ